สวัสดีครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์บริการเทคนิคปูนอินทรีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าปูนอินทรีเพชร Easy Flow เนี่ยเขาแตกต่างจากปูนทั่วไปยังไง แล้วทำไมก็ถึงไม่ต้องเติมน้ำเพิ่ม อยากรู้ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มา ครับผมเจอแล้วครับผมสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ อันนี้คือพี่ตั้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ตั้มผมตานะครับก่อนอื่นผมถามมาเลย พี่ตั้มทำหน้าที่อะไรครับในบริเวณนี้
อ๋อพี่เป็นวิศวกรด้านเทคนิคนะครับของปูนซีเมนต์นครหลวง นะครับก็จะดู ออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำการทดสอบ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของปูนซีเมนต์นครหลวงเกี่ยวกับพวกคอนกรีตเป็นหลัก
ผมอยากรู้ว่าปูนอินทรีเพชร Easy Flow เนี่ยมันเป็นปูนอะไรอะครับพี่
อ๋อปูนซีเมนต์อินทรีเพชร Easy Flow นะครับเป็นปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกประเภท GU นะครับคุณภาพเนี่ยตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือเรียกสั้นๆว่ามอกเนี่ยเลขที่ 2594-2556 ครับเหมาะสำหรับ คอนกรีตทั่วไปแล้วก็โครงสร้างขนาดใหญ่ครับ
ปูนอินทรีเพชร Easy Flow ของเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากปูนธรรมดาทั่วไปไงบ้างครับพี่
อ๋อถ้าเทียบกับปูนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับปูน อินทรีเพชร Easy Flow เนี่ย การเยิ้มน้ำที่ผิวหน้านะครับจะต่ำกว่านะครับการหดตัวของคอนกรีตก็จะต่ำกว่าแต่ว่าทนการขัดสีได้ดี
แสดงว่ามันก็ต้องเป็นปูนที่มีความแน่นมากๆเลยถูกต้องไหมพี่
แน่นพอๆกล้ามพี่เลย
แล้ว
ลอง
ผมไม่หรอก สู้ไม่ได้ด้วย เอางี้คำถามสุดท้ายครับพี่ตั้ม ผมอยากรู้ว่าทำไมปูนอินทรีเพชร Easy Flow ของเราเนี่ยถึงไม่ควรเติมน้ำครับพี่
อ๋ออ่ะถ้าพูดอาจจะไม่เห็นภาพเนาะเราไปทำการทดสอบกันดีกว่าไหม
อ๋อวันนี้มีการทดสอบไปด้วย
ใช่จะได้เห็นภาพกันไปเลย
มันต้องเป็นการทดสอบยังไงดีครับพี่
ก็เดี๋ยวเราจะทำการ mix ตัวคอนกรีตเนาะโดยทดสอบตัว slump test นะครับเทียบปูนกันไปเลยว่าปูนเดิม กับปูน อินทรีเพชร Easy Flow เนี่ยอันไหนไหลตัวดีกว่ากันไปเลยไหม
รบกวนได้ไหมพี่ไปพี่ตั้มครับไอโซนเนี้ยเขาเรียกว่าโซนอะไรครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นแลบเนาะสำหรับ ทำการทดสอบผลิตภัณฑ์ของคอนกรีต ก่อนที่จะจัดส่งให้กับทางลูกค้า ก็คือเราจะมาทดลองทดสอบดูคุณภาพอะไรกันตรงนี้ก่อน
ปูนซีเมนต์อินทรีเพชร Easy Flow คือปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกประเภท GU ที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานมอก.เลขที่ 2594-2556 เหมาะกับงานโครงสร้างคอนกรีตทั่วไป และโครงสร้างขนาดใหญ่